ประกาศขายบ้านพร้อมที่ดิน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องและนักแหล่ชื่อดังมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณทศพลหิมพานต์นักร้องชื่อดังที่มีผลงานมากมาย ยิ่งถ้าเป็นเพลงแหล่แล้วแล้วก็แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วว่าเป็นใคร จากกรณีเจ้าพ่อเพลงแหล่ทศพลหิมพานต์ได้ออกมาโพสต์ประกาศขายบ้านพร้อมที่ดิน ซึ่งอยู่ถนนรังสิตบางพูนสำหรับคนที่สนใจเหมาสำหรับการทำอพาร์ตเมนต์และที่อยู่อาศัย พร้อมยังทิ้งรายละเอียดข้อมูลการติดต่อไว้ด้วย ล่าสุดทศพลหิมพานต์ก็ได้เผยถึงสาเหตุในการขายบ้านพร้อมที่ดินในครั้งนี้ว่า ด้วยปัญหาอุปสรรคหลายอย่าง จึงต้องจำใจขายบ้านพร้อมที่ดิน ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจครอบครัว สถานประกอบการลูกชิ้น และหมูยอพื้นที่เล็กๆ เป็นธุรกิจครอบครัว แต่พื้นที่นี้ไม่เหมาะที่จะขยายกิจการ เพราะที่มาตั้งสถานประกอบการในพื้นที่ชุมชน มันสร้างมลพิษทางกลิ่นและเสียงให้กับประชาชนโดยรอบพื้นที่ตรงนี้จึงไม่สะดวก ตนจึงต้องตัดสินใจจะขายที่ตรงนี้ เพื่อย้ายไปอยู่โรงงานใหม่ที่สร้างไว้ก่อนหน้า ในราคา สิบเอ็ด ล้านบาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และปลดหนี้ธนาคารอีก สาม ล้านด้วย